สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว VIP นะครับ ลาว VIP ของวันที่ 30 นะครับ กันยายน 2565 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับเดี๋ยวก็เสาร์อาทิตย์แล้วพรุ่งนี้ก็เสาร์อาทิตย์แล้ว วันนี้วันศุกร์แล้ว วันศุกร์มีเลขอะไรบ้าง เลขประจำวันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับส่วนท่านใดจะนำไปใช้เป็นอย่างอื่นก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปใช้นะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดทุกอย่างนะ ยกเว้นกดดันอย่าไปกดนะครับ มันเครียดประมาณนี้ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเป็นหลักเลยนะครับ เงินทองเราหาเมื่อไหร่ก็ได้ ขอให้สุขภาพเราแข็งแรงนะ แต่ถ้า สุขภาพเราไม่ดีนี่หมดเลย จะไปทำงานอะไรก็ทำไม่ได้สักอย่าง เหมือนกับ อาจารย์ตอนนี้เป็นโรคหืดหอบนะ ทำอะไรหนักนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ ยกของยกอะไรนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ ไปพ่นยาแล้วหอบแหบหอบแหบแล้ว โรคนี้เป็นโรคที่ว่า ไม่หาย มันเรื้อรัง มันรักษาไม่หายขาดอะไรเงี้ยนะ นอกจากเรา รักษาสุขภาพเราไว้เท่านั้นแหละประมาณนี้นะครับ อย่าให้เป็นเลยแต่ละคนแต่ละคนเป็นโรคอะไรทุกโรคนั่นแหละ ถึงมันจะ30 บาทรักษาทุกโรคเราก็ไม่อยากจะเป็นสักโรคหรอกเนาะ ถึงมันจะรักษาถูกราคาถูกเนาะประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าเห็นโรคมันค่ารักษาถูกนะ รักษา30 บาทรักษาทุกโรคนี่เห็นมันถูกอยากเป็นทุกโรคเลย <laughs> โดยเฉพาะโรคความดัน <laughs> ครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะเราก็มาชมกันเลยนะครับ ว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับลาว VIP นะครับ 01 รองคือ 9 นะ0กับ 1 รองคือ 9 1331 นะครับ 1441 1551 1661 นะครับ 0330 0440 0550 0660 ส่วน9นะครับ9คือรองนะ รองนะครับไม่ใช่ลิงนะ9 3 3 9 9 4 4 9 9 5 9 9 6 6 9นะครับ รูดนะครับเอา รูดดอเด็กนะครับรูดนะ รูด0กับ1นะครับ รู้สึกว่าจะเน้นบนมากกว่าล่างนะ เน้นบนมากกว่าล่างนะครับใครชอบ9ก็จัดไปนะครับ อันนี้นะครับลาว VIP นะ ตัวหนังสือบังหรือเปล่า ตัวหนังสือบังไหม เอามาหน่อยหนึ่งบังไหม เอาออกขยับหน่อยหนึ่งครับโอเคนะครับตามนี้นะ ลาว VIP ออกกี่โมงทราบไหม ลาว VIP อ่ะ <coughs> ลาว VIP ออก สามทุ่ม 29 นาทีนะครับหรือว่า สามทุ่มครึ่ง ประมาณนี้แหละก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับวันนี้นะสวัสดีครับ